นะของเกมคาราบักกับเชลซีนะครับมีเวลาสิบห้านาทีโอ้โหจัดเต็มแน่นอนนะฮะจัดเต็มแน่นอนไปเงี้ยโอ้โหเจอขึ้นนำก่อนนึกว่าจะหวานเจี๊ยบนะฮะ จอเรลฮาโต้เป็นยังไง <laughs> ฮาโต้ฮาไม่ไหลสัตว์ <laughs> โอ้โหฮาจัดเลยนะครับก็เราเกริ่นไปในช่วง Live พักก่อนเกมไปแล้วนะครับว่าเราจะมาจัดเต็มในช่วงพักครึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือถามว่าจริงๆรูปทรงเกมไม่ได้แย่นะครับแล้วเราก็ขึ้นนำได้ตามสูตรเลยนะฮะแต่ว่ามาผิดพลาดจากจังหวะ ของเกมรับอ่ะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาพร้อมกันก่อน นะฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ในสองช่องทางเลยนะพักครึ่งสิบห้านาทีเดี๋ยวจัดเต็มให้แน่นอน นะครับ คือถ้าพูดถึงสกอร์เนี่ยต้องใช้คำว่าจังไรจัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปในช่วงไลฟ์ก่อนเกมว่ามัน ไม่ควรเป็นเกมที่ต้องยากด้วยอันนี้ว่าตามตรงเพราะว่า มึงต้องเจอบาร์ซ่ามึงต้องเจออตาลันตามึงต้องเจอทีมหนักๆเนี่ยการเจอคาราบักเนี่ยมันเป็นเกมที่ เอ่อมึงจะไปจัดตัวแบบนี้ พอเข้าใจได้ว่าจัดแบบนี้แต่มันเป็นบทเรียนแล้วว่าอย่าจัดตัวแบบนี้นะนี่ขนาดเรามีริชเจมส์ขนาดเรามีคูคูเรย่านะครับขนาดเรามีไกเซโดลงมาด้วยนะครับก็ยังยังเจอปัญหาเรื่องนี้อยู่นะฮะก็ยังแบบไม่สามารถควบคุมผลการแข่งขันได้แล้วเขาสู้ตาย ถวายชีวิตอ่ะผมบอกเลยนะฮะแน่นอนนะเขาเจอทีมแชมป์โลกอ่ะเขาอยากจะชนะแชมป์โลกในบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาใส่เต็มข้อแน่นะฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กันหน่อยแล้วกันนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยทั้งสองช่องทางใครอยาก donate Super Sticker Super Chat หรือว่า Super Thanks ได้เลยนะสนับสนุนได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ขอบคุณอาราบัสสปีดแคนครับมีทั้งขนาดสิบบาทและสิบห้าบาทหอมเข้มเต็มรสกาแฟสะดวกพกพาง่ายนะแบบซองอาราบัสสปีด three in one นะฮะคุ้มค่าสามสิบซองแพ็คละเก้าสิบเก้าบาทหาซื้อได้ที่ CJ Lotus BigC Jiffy ทั่วประเทศเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกเสื้อเชลซีด้วยติดตามได้กับอาราบัสนะครับอ่ะก็ขออนุญาตพูดถึงเกมหน่อยแล้วกันนะครับ เรื่องของโรเมโอลาเวียเนี่ยกูว่าเลิกเล่นบอลเถอะใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งนะ กูว่ามึงไป ไปแทงสนุกไปทำอะไรนี่ดีกว่าลาเวียคือสภาพมึงไม่ไหวแล้วเอาจริง คือผมมีความรู้สึกว่าถ้าในวัยเนี้ยแล้ว การพัฒนามึงไม่ต่อเนื่องอ่ะใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งมึงเลิกเล่นดีกว่าลาเวียกูแนะนำไปหาอย่างอื่นทำ นะฮะ ไปหาอย่างอื่นทำนะฮะไปเป่ากบไปแทงสนุกคือแบบโอ้โหในเกมแบบนี้มึงยังเจ็บอ่ะมึงคือสภาพมึงไม่ได้แล้วมึงไม่เหมือนเดิมแล้วคือถามว่าเป็นนักเตะที่เก่งไหมเก่งครับแต่เหมือนแบบเหมือนตอนร็อบเบนอยู่เชลซีอ่ะคือสภาพไม่ได้เลยอ่ะ หนักเลยนะครับอันนี้อันนี้ไปแบบสั้นๆเพราะว่าในในเกมที่เราต้องพึ่งพา นักเตะสำรองในเกมแบบไม่เข้มข้นมากนี่คือมึงลงเล่นไปสี่นาทีมึงเจ็บ ขอโทษนะฮะเครื่องบินที่ take off จาก ลอนดอนไปเอ่อ อาเซอร์ไบจันเนี่ยขอโทษนะฮะ เครื่องบินสตาร์ทเครื่องนานกว่ามึงลงสนามอีกอะหนักคือแบบโอ้โหมึงสภาพไม่ได้แล้วอะนะส่วนที่เหลือรายรายละเอียดอื่นๆเนี่ยผมเขียนไว้เลยอันนี้ผมเขียนไว้นะช่วงต้น ผมบอกว่าอย่าเล่นพลาดเองก็พอเกมเนี่ยไม่มีอะไรแล้วก็อาจจะเจอเรื่องของการก่อเกมรับสุดๆซึ่ง เอ่อผมเขียนโน้ตอันนี้ไว้เลยนี่ผมบอกผมเขียนโน้ตจังหวะ เสี่ยงมากฮาโต้เล่นโฉงฉาง อันนี้คือจังหวะที่ที่ฮาโต้ไปสะกิดผู้เล่นของของคาราบักเกือบเป็นจุดโทษ <coughs> นะอ่ะใครอยาก donate นะครับ Super Sticker Super Chat สนับสนุน เครื่องดื่มได้ยินดีไม่มีปัญหานะฮะ จังหวะฮาโต้ดูโฉงฉางยังดีที่วันนี้เรามีตัว senior ช่วยเยอะเอาจริงวันนี้คูคูริยาเล่นดีนะเว้ยคูคูริยาเล่นโดดเด่นนะเว้ยเล่นดีเลยอะนะแล้วผมมีความรู้สึกว่าตอนที่เราเอาลาเวียออกเอาไกเซโดลงมาเนี่ยมันก็ทำให้ทีมเราดูดูแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าตัวผู้เล่น senior ค่อนข้างเยอะ ที่เหลือเนี่ยสำหรับผมเนี่ยวันนี้สอง key หลักๆในช่วงครึ่งแรกคือหนึ่งโจเรลฮาโต้เล่นแล้วลนจัด <coughs> ถามว่าลนขนาดไหน ไอ้ลูกที่แปะบอลคือหลังพลาดอ่ะไอ้ลูกที่แปะบอลคือหลังพลาดแล้วเกือบเสียจุดโทษอ่ะ อันนั้นคือลูกที่แสดงให้เห็นแล้วว่าผมรู้สึก ใจไม่ดีแล้วไอ้สันมึงลนแล้วมึงแบบไม่นิ่งแล้ว นะครับอาจจะด้วยบรรยากาศแฟนบอลแม่งเข้ามาเต็มสนามเจอเสียงแรงกดดันเสียงโห่ ผมว่าจอเรลฮาโต้แม่งลนจัดจนมาช็อตที่สองอ่ะจอเรลฮาโต้ก็เสียบอลนะครับแล้วเพื่อนๆใครเห็นบ้างกดหนึ่งที่ไปเหมือนจังหวะสไลด์อ่ะทำท่าเหมือนจะสไลด์เขาแล้วเขายิงไปชนเสาอ่ะแล้วโดนซ้ำอ่ะวันนี้ ผมว่าจอเรลฮาโต้ลนมากๆแล้วก็อันนี้บอกเลยนะฮะ ผมว่าดวงแตกด้วยนะฮะทุกอย่างเข้าทางเลยจอเรลฮาโต้โดนแฮนด์บอลทุกอย่างมึงต้องเปลี่ยนออกครับไม่มีทางเลือกบางทีนักฟุตบอลอ่ะมันอยู่ในช่วงที่ คือฟอร์มไม่ดีไม่เท่าไหร่แต่เจอในช่วงที่ ดวงตกอ่ะ ไอ้เหี้ยถึงขั้นว่ามึงลนเองมึงพลาดเองหนึ่งแล้วก็มึงก็ทำแฮนด์บอลอีกเพราะฉะนั้นโอ้โหมึงไม่มีทางเลือกครับ พักครึ่งต้องเปลี่ยนอย่างเดียว ตัวแรกที่มึงต้องเปลี่ยนมึงไม่ต้องรออะไรเลยฮะนาทีสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ห้าสิบ ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดอะไรไม่ต้องรอเลยฮะมึงเปลี่ยนออกได้เลย มึงเปลี่ยนออกได้เลยจอร์ฮาโต้และอีกข้อหนึ่งถ้าถามว่าจะให้ผมโทษมาเรสกาผมเคยบอกแล้วว่าผมบอกแล้วครึ่งแรกเนี่ยผมขอดูการจัดตัวก่อนเพราะว่ามันเป็นการ rotation นี่เป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะเพื่อนๆใครคิดเหมือนกันกดหนึ่ง นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ ปัญหาของเชลซีคือการสลับสับเปลี่ยนคู่เซนเตอร์แบ็ก นะฮะเดี๋ยวยังไม่ถึงไทริกจอชเดี๋ยวว่ากันยังไม่ เราสับเปลี่ยนคู่เซนเตอร์แบ็กเรามีโฟฟาน่าชาโลบา โทซิน ฮาโตอาชิมปงบาเดชิลที่เจ็บในวงเล็บที่เจ็บ วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่คู่เซนเตอร์เราเปลี่ยนอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่า ผมบอกก่อนเกมนะฮะว่าการ rotation ผู้เล่นไม่ผิดนะฮะไม่ผิดมาเรสกาผมเข้าใจในมุมมาเรสกา rotation แต่สุดท้ายถ้า rotation ออกมา แม้กระทั่งคู่เซนเตอร์แล้วมีผลออกมาไม่เป็นดั่งใจหวังมึงต้องรับผิดชอบนะ ถูกไหมฮะ ผมถามเพื่อนๆหน่อยว่าโทซินกับ จอเรลฮาโต้เนี่ยคู่เนี้ย มันเคยยืนด้วยกันหรือเปล่าข้อแรก ข้อที่สองนี่คือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกครับเมื่อกี้เราพูดตอนตอนไลฟ์ช่วงต้นแล้ว นี่คือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ใช่เกม ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกไม่ใช่เกมยูฟ่าคัพนะฮะไม่ใช่เกม ยูโรปาลีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถ้ามึงใช้โทซิน คู่กับ ฮาโต้ นี่คือจุดอ่อนที่ เขาเล่นงานเราได้แล้วครึ่งแรกเนี่ยจอเรลฮาโต้ลนลนแบบ เยี่ยลนเป็นเครื่องดีเซลเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าในมุมผมนะฮะหนึ่งจอเรลฮาโต้ต้องเปลี่ยนแล้วเกมนี้มันจะเป็นบทเรียนสำหรับมึงว่านี่คือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่ามึงจะเจอคาราบักคาราบาวเจอทีมไหนก็ตามมึงประมาทไม่ได้ คือเขาเล่นเป็นแบ็คซะส่วนมากครับจอเรลฮาโต้แต่ถามว่าเล่นเซนเตอร์ได้ไหมเล่นได้แต่วันนี้จริงๆผมว่ามึงใช้ชาโลบาคู่โทซินก็ได้หรือจริงๆถ้าอยากใช้งานนะเกมนี้มึงลองใช้อาชิมปงคู่โทซินก็ได้ คือการไปใช้โจเรลฮาโต้ผมเข้าใจนะว่าเขาจะพยายามบิวอัพบอลขึ้นมาแต่พอเล่นสักพักแล้วเนี่ยมึงลน มึงเล่นไม่ได้ต้องเปลี่ยนออกครับมึงไม่ต้องรอครับคือวันนี้เป็นวันที่ไม่ใช่วันของโจเรลฮาโต้ด้วยนอกจากลนพลาดบอลโดนแขนเนี่ยคือ ไม่ใช่วันของมึงแล้วโจเรลฮาโต้มึงหมดแล้ว มึงหมดแล้วเพราะฉะนั้นหลายคนถามว่าเนี่ยพี่ทำไมดอนนี่ฟานเดอร์เบกเล่นกับแมนยูไม่ได้ทำไมดาวิคลาเซนมาเล่นกับเอเวอร์ตันไม่ได้ทำไมฮาคิมซีเยกเล่นกับเชลซีไม่ได้นี่แหละคืออีกจุดหนึ่งที่ผมเคยพูดแล้วว่าใครจำได้กดหนึ่งนะนักเตะที่มาจากลีกดัชอ่ะทำไมมักจะโดนค่อนขอดอยู่เป็นประจำว่าทำไมมันถึงเล่นเกมระดับสูงไม่ได้ นี่แหละครับ รู้ยังทำไมเอริกเทนฮากถึงไม่ใช้ดอนนี่ฟานเดอร์เบก คลาสของผู้เล่นในลีกเนี้ยมันยังห่างถามว่าโจเรลฮาโต้เป็นนักเตะที่ wonderkid ไหม wonderkid ครับแต่คำถามคือในระหว่างทางตรงนั้นมาถึงตรงเนี้ย ตอนเซ็นมาดีครับเป็น wonderkid โจเรลฮาโต้เป็น wonderkid แต่ในระหว่างทางตรงนี้อย่าลืมว่าอายุน้องยังน้อยนะครับการจับน้องเล่นแบ็กซ้ายทีเล่นเซนเตอร์ที <coughs> จับคู่คนนั้นคนนี้ทีอย่าลืมนะฮะนักเตะพวกนี้มันอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไปจับมันเล่นสับสนน่ะ ก็ก็ต้องก็ต้องทำความความเข้าใจด้วยอย่าลืมว่านักเตะพวกนี้ <coughs> อายุมันน้อยแล้วมันเร็วเกินไปถูกต้อง นะฮะ ก็สุดท้ายวนก็ต้องโทษโค้ชนะหลายคนบอกพี่ปามึงคิดที่อะไรไม่ออกมึงชอบด่ามาเรสกาก็มึงจัดตัวแบบเนี้ย คำถามคือถ้ามึงตกรอบมึงจำไว้นะเกมนี้สำคัญมากนะครับ ไม่มีใครไม่อยากเล่นแชมเปี้ยนลีกหรอกกูว่าเอนโซก็อยากเล่นไกเซโดก็อยากเล่นตัวสำรองเนี่ยอยากเล่นอ่ะอีกจุดหนึ่งอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เอ่อผมพูดก่อนนะว่าใน Live ก่อนเกมเนี่ย ฝากกดไลค์ถึงสามร้อยหน่อยเพื่อนๆฝากกดไลค์หน่อยนะฮะ ผมพูดก่อนเกมไปแล้วว่าการเรียกไทริกจอชลงเล่นเป็นหน้าตัวเป้าไม่ผิดครับไม่ผิด มีสิทธิ์เลือกได้แต่เมื่อคุณเลือกแล้วคุณตัดสินใจแล้วมันผิดพลาด วันนี้จุดหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งนะฮะ หนึ่งนอกจากโจเรลฮาโต้ที่เล่นผิดพลาดลนลานกับโทซินแล้ววิ่งทับกันมั่วซั่วเลยมีอยู่ลูกหนึ่งที่เขาขึ้นมาริมเส้นฝั่งซ้ายอ่ะ แล้ววิ่งทับกันกูงงมากเลยอยู่ดีโจเรลฮาโต้มาอยู่ในในซีนเฉยเลยคือวิ่งทับกันมั่วซั่วอีกหนึ่งจุดคือเมื่อมึงตัดสินใจเลือกเอาไทริกจอชลงเล่น ผมก่อนเกมผมไม่ว่านะครับว่าเขาสามารถเลือกได้เพราะไทริกจอชผมบอกแล้วมันชอบยิงเกมแบบนี้พวกคาราบักพวกโคเปนเฮเกนพวกเกมมันชอบยิง แต่เมื่อคุณตัดสินใจแล้วผิดพลาด วันนี้มันแสดงเห็นว่านอกจากจอเรลฮาโต้จะเล่นลนลานแล้วใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งรัวๆให้หน่อย แม่งเหมือนเชลซีเล่นสิบคนไอ้เฮียไทริกจอชไม่ได้สัมผัสบอลเลย อันนี้ผมพูดนะไม่ได้ผมพูดผมสารภาพเลยนะอันนี้ไม่ได้กวนตีนนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะถล่มน้องมันนะ ผมมานั่งคิดอยู่ตอนที่เชลซีขึ้นบอลทางกิตเทนคูคูเรยา แล้วก็ อังเดซานโตส ผมนึกใจไอ้เหี้ยวันนี้เราใส่ชื่อไทริกจอชลงมานี่หว่าไอสัตว์มันหายไปไหนผมคิดอย่างนี้จริงๆนะเว้ย ใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งให้ทีผมคิดว่าเฮ้ย ไอสัตว์วันนี้หน้าเป้าเราใช้ไทริกจอชนี่หว่าไอ้เหี้ยลืมไปมันไม่ใช่ไม่ใช่กิตเทนเอสเตวาล หายเงียบไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับอาจจะจุดหนึ่งผมเข้าใจในมุมมาริกานะผมพยายามทำความเข้าใจว่ามันพยายามใช้ ไทริกจอชในเกมแบบนี้แล้วบทสัมภาษณ์ก็บอกว่าเฮ้ยไทริกจอชซ้อมดีอะไรก็แล้วแต่ แต่มันจะได้เห็นว่า ถ้าเกมแบบนี้คุณยังไม่โผล่มาอย่าว่าแต่ทำประตูฮะไม่โผล่มาไม่มีบทบาทมึงเป็นดาวรุ่งที่ธรรมดา standard มากในขณะเดียวกันข้างๆมึง ไม่ถ้าสกอร์ตามหลังคุณอาร์ทรีมันต้องดีแลบแล้วครับผมพูดเลยนะในขณะที่คนข้างๆมึงอ่ะแต่แต่ต้องให้ความเห็นใจนะเพราะมันเป็นเล่นด้านบนมันไม่ใช่ตำแหน่งที่มันถนัด แต่ในขณะที่ตัวข้างๆมึงเอสเตวาวิลเลียนอ่ะถ้าได้พูดอีกมุมหนึ่งอ่ะเอนโซกำลังจะถูกส่งลงสนามนะฮะ ถ้าให้พูดอีกมุมหนึ่งเอสเตวายังพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องปรับตัวกับอังกฤษไม่ได้ไอสัตว์มันเล่นดีกว่ามึงอีกไทริกจอร์จ ใครคิดเหมือนกันกดหนึ่ง มันเล่นใน Premier League กี่เกมมันเล่นในอังกฤษกี่เกมมันเล่นในอังกฤษไม่ถึงสิบเกมอย่าลืมนะฮะไทริกจอร์จมึงผ่านการเล่นฟุตบอลระดับยูฟ่ายูทลีกมึงเล่นในระดับ Premier League สองมาแล้ว เอสเตวาลแม่งเล่นทุกรายการยังไม่ถึงยี่สิบเกมมันเล่นดีกว่ามึงไอ้เหี้ยมึงน่าคิดนะตรงเนี้ย มึงน่าคิด ถูกไหมครับเพื่อนถูกไหมครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นต้องคิดแล้วก็ถ้าเป็นผมนะเอนโซกำลังจะลงมาใช่ไหมฮะแทนเดซันโตสแหละมันติดเหลืองอันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะยังเพราะว่าทีวีอยู่ด้านนอก ผมมีความรู้สึกเลยนะว่า ต้องเอาดีแลบลงเกมนี้เราต้องใช้ความ aggressive ของดีแลบในการชนกับกองหลังถ้าเกมนี้ผมว่าเอาเจ้าเปโดดันขึ้นไปเป็นตัวบนก็ไม่พอครับผมว่าเราต้องมี poacher และกองหน้าที่เป็นตัว striker ตัวจบสกอร์ ต้องมีนักเตะแบบนี้ครับ ผมเชื่อว่าทำยังไงก็ได้อะเราต้องมีกองหน้าหรือจะดันเจ้าเปโดขึ้นไปเล่นตัวบนก็ได้แต่สำหรับผมผมมองว่า สกอร์ตามหลังแล้วไฟบังคับต้องชนะ มึงต้องเอาเจ้าเปโดขึ้นไปเป็น forward แล้วให้ดีแลบเล่นคือทำยังไงก็ได้ให้กองหน้ามีเยอะๆขอบคุณคุณอาเจด้วย ทาริกจอชหายจากเกมไปเลยใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าความเสียหายวันนี้ครึ่งแรกสองจุดใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งนะฮะจุดแรกคือจอเดลฮัตโต้ลนลาน แต่ในขณะเดียวกันจุดที่สองใครเห็นเหมือนกันบ้าง ว่าเชลซีทำเกมรุกจากการขึ้นบอลของ อังเดรซานโตส กับกิตเทนเหมือนริมเส้นแม่งต่างคนต่างเล่นแล้วก็โยนก็โยนไม่ได้เพราะว่าไทริกจอชอยู่ข้างใน แต่ในขณะเดียวกันในวงเล็บนะครับเพื่อนๆมันก็น่าเห็นใจเพราะมันถูกจับเล่นตรงเนี้ย พอโค้ชให้เล่นอ่ะมันก็อยากเล่นอ่ะตัวมันก็อยากเล่นแต่เล่นแล้วไม่มีประสิทธิภาพต้องออกต้องเปลี่ยนครับ ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูอ่า Twitter นะฮะ ถ้ามึงเปลี่ยนแค่เอนโซตัวเดียวเนี่ยอันนี้มึงน่าโดนด่า มึงต้องเปลี่ยนไทริกจอชออกแล้วมึงเอาดีแลบลงมา กิตเทนก็แย่กิตเทนก็ไม่ดีครับกิตเทนเพราะฉะนั้นถ้ามึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนสามคนเลยมึงส่งกานาโชลงมา มึงส่งดีแลบลงมาแล้วก็ มึงเปลี่ยนฮาโต้ออกมึงเอากองหลังลงมาก็ได้หรือเอาหรือเอาเอนโซลงมาแทนอังเดรซานโตสพอเข้าใจได้ เรากลับมาได้ไหมถ้าเปลี่ยนตัวที่ผมบอกสามตัว มันต้องเปลี่ยนให้เห็นเอฟเฟกต์เว้ยไม่ใช่เปลี่ยนตัวเดียวจิ้มลิ้มน่ารักหรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนเอนโซมาก่อนอ่ะแล้วอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีอ่ะมึงต้องเปลี่ยนดีแลบลงมามึงต้องใส่ตัวรุกเต็มที่แล้วครับมึงไม่มีข้อแม้แล้ว มึงไม่มีทางเลือกแล้วครับมึงเสมอไม่ได้ครับคาราบัก อ่ะฮาโต้อยู่ต่อโอเคไม่เป็นไรแต่ต้องส่งกองหน้าลงมา มึงต้องส่งตัวรุกให้เต็มข้อมึงต้องส่งฮาโต้เอ้ยมึงต้องส่งอ่าดีแลบลงมามึงต้องส่งกานาโชลงมาอ่ะผมก็ยังพอใจได้ไม่เป็นไรฮาโต้ยังพอเข้าใจได้ยังพอเข้าใจได้แต่เดี๋ยวกานาโชมาไหม แต่ผมมองว่ามึงต้องส่งดีแลบลงมาแทนที่ของไทริกจอชเพราะงั้นไทริกจอชเท่ากับเหมือนเราเล่นสิบคนอ่ะอ่าแสดงว่ากานาโชมาแล้ว ดีแลบมาไหม อ่าเห็นไหม ถูกต้องเลยเห็นไหมกานาโชแทนกิตเทนดีแลบแทนนี่เอ็นอ่าดีแลบแทนไทริกจอชแล้วก็เอนโซแทน อังเดรซันโตสถือว่าเปลี่ยนเร็ว ถือว่าเปลี่ยนเร็วคือตำแหน่งของจอร์เดลฮาโต้มันลนลานใช่ไหมใช่แต่ยังไม่เสียหายมากผมว่าตำแหน่งที่มันเสียหายที่สุดคือ บอลตามหลังแล้วมึงไม่แก้ตัวรุกมึงจะหนักตรงนั้น นะครับมึงจะหนักตรงนั้นเปลี่ยนตัวเพียบเลยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับเปลี่ยนตัวเพียบเลยเปลี่ยนกี่คนน้องน้องเหนือดูที่สามคนป่ะเอนโซด้วย ถูกครับอันนี้ผมก็เห็นด้วยถ้าเปลี่ยนเอนโซแทนแทนเดซันโตสเพราะเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเกมมันกลับมาได้หรือว่าหรือว่าเราต้องการจะกดดันเขาเนี่ยอย่าลืมว่าเราต้องใช้เอนเอนโซในการเข้าไปในเขตโทษด้วย ต้องเข้าไปในเขตโทษด้วยนะครับ ไม่ไม่ฮาโต้ยังผมว่า ผมว่าครึ่งหลังเราจะบุกเข้าใส่เกมรับอาจจะไม่มีบทบาทต้องต้องคิดอย่างนั้นนะฮะผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ อ่าครึ่งแรกนี่แพ้เซนเตอร์เต็มๆครับเซนเตอร์พลาด ใช่ฮาโต้อายุน้อยครับฮาโต้อายุน้อยต้องให้เวลา นะครับ ไม่ไม่พอเข้าใจได้แต่สำหรับผมถ้าให้เปลี่ยนฮาโต้กับเปลี่ยนไอ้จอร์ดออกผมเปลี่ยนจอร์ดออกก่อนนะ เพราะไอ้จอร์ดทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะ อ่า ครึ่งหลังเราต้องบุกใส่เพื่อนๆนึกภาพออกไหมฮะครึ่งหลังเราต้องบุกใส่แล้วถ้าเราบุกใส่ เกมรับเราจะแทบไม่ได้มีบทบาทเลยเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย รอดูอีกจุดหนึ่งคือดีแลบอยู่ที่มึงแล้ว มึงมีโอกาสและดีแลบมึงจะทำได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมานะฮะเสมอชิบหายวายวอดแพ้นี่หนัก ไม่มีทางเลือกครับผมบอกแล้วต้องชนะเท่านั้นเดี๋ยวกลับมาดูกันครึ่งหลังว่าจะชมหรือจะด่าหรือจะอะไรต้อง สามสอง เท่านั้นนะครับ ไม่ควร สองหนึ่ง หรือ สองสอง นะครับต้องแซงเท่านั้นลุกให้เต็มที่ถูกต้องอย่างที่คุณอาซาบอกนะแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามเกมในครึ่งหลังเดี๋ยวเรามาคุยหลังเกมกันนะฮะช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ